ยินดีต้อนรับวิทยา และบรรดาสภาภิบาลวัดนักบุญเทเรซาทุกท่านด้านหน้านะคะ วันนี้นะคะทางโรงเรียนของเราได้จัดวันกตัญญูและพิธีบูชาขอบพระคุณนะคะ เพื่อเป็นการเปิดปีการศึกษา คิดถึงท่านเลโอหลวงสิทธิ์นะคะ ที่ได้มีพระคุณต่อโรงเรียนของเรา และเป็นการขอพรพระในการเริ่มต้นเปิดปีการศึกษาอย่างดี ลำดับพิธีการตอนแรกนะคะ ขอเรียนเชิญคุณครูนรินทร์รัตน์
กราบเรียนพระสังฆราชยอห์นบอสโกปัญญากฤษเจริญ โรงเรียน Thepwittaya ได้จัดให้มีพิธีวางพวงมาลา พิธีบูชาขอบพระคุณ เปิดปีการศึกษา เพื่อระลึกถึงท่านเลโอหลวงศิษย์เทพการ ที่ล่วงลับไปแล้ว ผู้มีพระคุณที่มีชีวิตอยู่เป็นประจำทุกปี เป็นการแสดงความกตัญญูรู้คุณต่อท่าน และบรรดาผู้มีพระคุณทุกท่าน ทางโรงเรียนจึงได้เรียนเชิญลูกหลานตระกูลวังตาล ศิษย์เก่า โรงเรียนจึงที่ท่านบริจาคที่ดิน ตัวแทนของชุมชนห้วยกระบอก ตลอดจนสัตบุรุษวัดนักบุญเทเรซาห้วยกระบอก มาร่วมเป็นเกียรติในโอกาสนี้ด้วย วัตถุประสงค์ในการจัดงานมีดังนี้ 1. เพื่อเป็นการขอพรสำหรับปีการศึกษาใหม่ 2. เพื่อเป็นการระลึกถึงผู้มีพระคุณต่อวัดและโรงเรียน 3. เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีความกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระอุปการะคุณที่มอบที่ดินให้แก่วัดและโรงเรียน Thepwittaya
วงศิษย์เทพการผู้ค้ำจุน มีบุญคุณยิ่งใหญ่เหนือไพศาล สร้างทั้งวัดโรงเรียนเป็นตำนาน กล่าวเล่าขานอย่างกึกก้องทั่วถิ่นไทย มีนามเดิมชื่อว่าท่านกิมเลี้ยง มีชื่อเสียงทางด้านคุณที่ยิ งใหญ่ ดอนกระเบื้องบ้านโป่ง ไม่ห่างไกล เป็นบุตรชายในตระกูลแห่งวังปาน ขายข้าวเปลือกถั่วงา อย่างต่อเนื่อง อันลือเรื่องการช่วยเหลือ พวกชาวบ้าน ชอบสร้างบุญสร้างกุศล และสร้างทาน ปณิธานของตระกูล มีน้ำใจ ได้สร้างสิ่งก่อสร้างแหล่งเรียนรู้ เพื่อเชิดชูความรู้ ให้หมู่บ้าน สร้างทุกสิ่งให้เจริญทั่วถึงกัน จนขนานนามโปรดเกล้า เสวกโท หลังจากนั้นได้บุกเบิก ห้วยกระบอก สร้างทางออกทางสัญจร อย่างหลากหลาย สร้างชุมชนให้เข้มแข็ง อีกมากมาย ถึงเหนื่อยกายท่านไม่ท้อ การทำงาน สร้างถนนจากห้วยถึงหนองกลาง เริ่มสร้างทางกั้นทำนบ กันน้ำท่วม สร้างโรงเรียนสร้างวัดคริสต์ สิ่งอำนวย เพื่อจะช่วยขัดจิตใจ จะลงธรรม มีแนวคิดให้ชาวบ้านทำถนน เพื่อคนจนได้สัญจร แหล่งไกลไกล สิ่งก่อสร้างที่ท่านทำ ทำด้วยใจ มิใช่ใครเพื่ อส่วนรวมของชุมชน บูรณะวัดคริสต์ ห้วยกระบอก ท่านได้มอบทรัพย์สินพื้นดินใหญ่ สร้างโรงเรียนสามัคคี Thepwittaya ดังตั้งใจ ดำรงไว้ให้เด็กน้อยนั้นได้เรียน ห้วยผักชีห้วยปรากฏ ท่านก็สร้าง เพื่อนำทางการศึกษา ให้ได้พ้น พัฒนาการเล่าเรียนพัฒนาคน เพื่อสร้างตนเป็นแบบอย่างการทำดี พอถึงวัยอันลุล่วง74ท่านก็มีโรคร้าย คอยรุมเร้า ชาวชุมชนต่างเสียใจ ท่านจากเรา สู่สุสานดอนกระเบื้อง บ้านเกิดตน ขอรำลึกถึงท่าน ในวันนี้ ท่านผู้มีพระคุณ อันใหญ่หลวง จงไปสู่สวงสวรรค์ ทุกชั้นสวง เทพทุกดวงคอยปกป้อง คุ้มกันภัย ชาวชุมชนห้วยกระบอก และลูกหลาน ดวงวิญญาณของท่าน นั้นสดใส อยู่คู่บุญบารมี คู่ดวงใจ ระลึกไว้ความกตัญญู พร้อมแทนคุณ
มีหนึ่งเท่านั้น
การแสดงนะคะชุดเพลง1ในร้อยของเราก็ได้จบลงนะคะ เพชรน้ำ ตารัตนศักดิ์ชัยชาญผู้อำนวยการโรงเรียนและซิสเตอร์สุภาพรฤทธิปัญญาผู้จัดการวางพวงมาลาค่ะ หน้าค่ะ